วันนี้ Japanese Day หลังจากออนเซ็นญี่ปุ่นเสร็จแล้วเราก็มากินอาหารญี่ปุ่นกัน อาหารญี่ปุ่นต้องที่นี่เลย Shizen Machi เพิ่งเปิดใหม่ อยู่แถวพระราม 5
ไปดูบรรยากาศร้านกันค่ะทุกคน ขอบอกร้านสวยมาก ก็ไก่ร้านตัวเลยค่ะ ใครมาเยอะ ก็จัดห้องส่วนตัวไปเลยค่ะ
ผมพาไปดูรอบๆร้านกัน โห แต่งสวนนี่เด็ดขาด ได้ยินว่าเจ้าของดีไซน์เองนะ
บรรยากาศที่ร้านสวยทุกมุม
ฝั่งนี้จะเป็นโอมากาเสะ นี่ เจ้าของ ครับพี่เบิร์ดผมชอบสวัสดีครับ เขาบอกว่าไผ่ดำนี่แพงมาก ขายเป็นแท่ง ขายเป็นแท่ง เป็นไงสีดำของจริงนี่สีดำเลยเป็นไผ่ดำพิเศษของญี่ปุ่น
ของจริง
แซลมอนนี่เด้งเด้งเด้ง
ชมร้านแล้วต่อไปแล้วก็ไปชมอาหารกันค่ะ อาหารญี่ปุ่นที่นี่สดมากเด้งๆเลยค่ะ หืมป๊าป๊านี่กินฉ่ำเลย มีเมนูสุกี้ด้วยนะคะ มีทั้งหมูทั้งเนื้อเลยค่ะ เนื้อนี่อย่างนุ่ม
หม้อไฟกระดาษมันทำมาจากกระดาษจริงๆด้วยดูนี่
พูดต่อเลยฟังอยู่ มันจ้างโค้ชเลยเว้ย
เห็นเปล่าไม่
ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเพิ่งดิ เอาแล้วมากวัน
สลัดปูนิ่ม
ปีนเข้าช่องต้องปีนเข้าช่อง
จบของคาวแล้ว ปิดท้ายด้วยไอติมซอเบตยูซุอร่อยสุด มื้อนี้ฟินมาก